สำหรับคู่ซี้คนดังคู่นี้ค่ะ ออกมาเม้าท์ดาราท่านหนึ่งนะคะ ที่ต้องบอกว่าเสพติดความรุนแรง ชอบโดนทำร้ายร่างกาย แล้วก็อยากให้ผู้ชายมาง้อค่ะ คือแบบยอมโดนตบอะแต่ก็ผู้ชายเดี๋ยวเขาก็มาง้อนะคะ ชอบมากโมเมนต์หลังจากแบบหลังจากที่โดนง้อไปแล้ว ถือว่าคู่ซี้ค่ะ คู่ซี้คู่นี้เป็นคนดังที่อยู่ในโลกออนไลน์นะคะสำหรับฝนโปรดิวเซอร์มือทองของรายการบันเทิงมากมายใน YouTube แล้วก็นินิวค่ะที่เป็นเพื่อนรักกับฝนเนี่ยก็มีการออกมาเล่าเรื่องนี้เหมือนกันสองคนนี้คือโด่งดังในโลกโซเชียลมาก หลายคนที่ติดตามจะรู้ดีว่าเอ้ยสองคนนี้ชอบมีเรื่องอะไรมาเมาส์ใช่ไหมคะ ก็เลยพากันมาออกรายการโดนเทเซมาที่แพทค่ะ เมาส์แตกกับแพทณปภาใหญ่เลยนะคะ แล้วมันมีบางช่วงบางตอนของรายการค่ะที่หลายคนเนี่ยให้ความสนใจเพราะว่าฝนเนี่ยเธอเล่าว่าเคยไปคุยกับหลายคนที่อาจจะเป็นคนในแวดวงวงการบันเทิงเนี่ยแหละ แล้วเขามีความรุนแรงเกิดขึ้น เขาเนี่ยเสพติดการโดนง้อหลังจากที่โดนตบ เออ พอตบเสร็จปุ๊บ มีคนมาง้อชอบชอบการโดนง้ออย่างเงี้ยนะคะ เพราะมันจะมีคำพูดที่เธอฉันขอโทษนะ ฉันไม่ตั้งใจตบเธออย่างงู้นอย่างนี้ บางคนเสพติดการง้อเพราะมันดีเหลือเกินโมเมนต์หลังจากนั้น แล้วทำแบบเนี้ยทำให้ตัวเองโดนแบบนี้เรื่อยๆไม่ยอมเลิก อันนี้เล่าเป็นวิทยาทานเรื่องจริง เป็นดาราด้วย จนทางด้านของแพทย์ณปภาก็ตกใจกับสิ่งที่ได้ยินค่ะ พร้อมกับบอกว่าเราเคยมีคำถามนะว่าถ้าเป็นเราเนี่ยเราเลิกแล้วไม่ยอมโดนตบไม่ยอมโดนทำร้ายร่างกายแน่นอน ครั้งสองครั้งคือทำไมเขาถึงทนล่ะ ฝนก็ตอบบอกว่าใช่ เขาอธิบายเลยว่าเขาเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาเสพติดโมเมนต์นั้น โมเมนต์ที่ตบเสร็จปุ๊บมันอาจจะเจ็บแต่หลังจากโดนง้อมันดีขึ้นมันมีแบบนี้ด้วยจริงๆคุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะว่าหลายคนที่ดูรายการเนี่ยถึงก็เกิดความสงสัยว่าดาราคนที่ว่าเนี่ยคือใครกันแน่แล้วทนได้ยังไงค่ะ